จังหวัดน่าน จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ระดมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วันนี้ 30 กรกฎาคม 2568 ที่บริเวณลานด้านหน้าข่วงเมืองน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดน่าน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภา ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชน พื้นที่เกษตร ถนน โรงเรียน และสถานีราชการ ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างกว่า 21 อำเภอ การร่วมแรงร่วมใจครั้งนี้ แสดงถึงพลังความสามัคคีของทุกภาคส่วน ที่พร้อมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อเร่งฟื้นฟูบ้านเรือน ถนน และสาธารณูปโภค ให้กลับคืนสู่สภาพปกติ โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ เครื่องมือหนัก และจิตอาสา ลงพื้นที่ทำความสะอาดและเก็บกวาดโคลนตม จากผลกระทบของน้ำท่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานและประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจ พร้อมอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และร่วมกันฟื้นฟูจังหวัดน่าน ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างมั่นคงและยั่งยืน พันเอกพยอมบุญธร จังหวัดน่าน ข่าวทูนิวส์รายงาน
ไม่ได้คิดดีเลย
มันก็แห้งเกินไป